สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารมาฝากกันเช่นเคยครับแต่ว่าก่อนที่ไปฟังกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับหลังจากคว้าฉัตรชัยบุตรพรหมเข้ามาเสริมในตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วล่าสุดพวกเขาก็มีการผ่องถ่ายผู้เล่นออกไปบ้างแล้วนะครับนั่นก็คือชาราลัมบูสครับแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยไซปรัสนะครับที่เบียดแย่งตำแหน่งในทีมไม่ได้ครับชาราลัมบูสโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับอุทัยธานี FC เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับมีส่วนสำคัญในการพาทีมน้องใหม่อย่างช้างป่าห้วยขาแข้งจบอันดับที่ 7 ของตารางครับในการลงเล่นลีกสูงสุดของประเทศเป็นปีแรกนะครับเรียกได้ว่าเป็นผลงานที่เหนือความคาดหมายเลยครับผลงานส่วนตัวของชาราลัมบูสนะครับทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จาก 28 เกมนะครับเข้ามาอุดช่องว่างเกมฝั่งซ้ายของอุทัยธานีได้อย่างเนียนตาโดยมีจุดเด่นที่ความขยันนะครับวิ่งไม่มีหมดทั้งเกมรุกและเกมรับโดยเฉพาะเกมรับครับเขาเป็นนักเตะประเภทตามกัดไม่ปล่อยครับหากใครคิดจะผ่านเขาก็ต้องออกแรงกันหน่อยจะมาเลี้ยงผ่านกันไปง่ายๆเนี่ยไม่ได้นะครับจุดนี้เองครับทำให้ชาราลัมบูสได้รับความสนใจจากบิ๊กทีมในไทยลีกครับจนสุดท้ายได้ย้ายไปร่วมทีมระดับแชมเปี้ยนอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับซึ่งแฟนบอลหลายคนก็ต่างเอาใจช่วยนะครับให้เขางัดฟอร์มเก่งออกมาและได้เป็นตัวหลักของทีมเพราะว่าชาราลัมบูสจะได้เข้ามาเป็นตัวเลือกของทีมชาติไทยในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับโดยความที่เขามีสายเลือดไทยอยู่ในตัวครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถึงเวลาจริงครับชาราลัมบูสก็ได้ตระหนักถึงความโหดหินในทีมบุรีรัมย์ครับที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับท็อปของประเทศครับเพราะเขาไม่ได้การันตีสถานะตัวจริงเหมือนตอนอยู่กับอุทัยธานีอีกแล้วเขาต้องต่อสู้กับคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันแบบเข้มข้นเลยนะครับทุกการฝึกซ้อมไม่ต่างจากการลงไปในสนามรบเลยครับเพราะว่าชาราลัมบูสต้องพยายามขับเคี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมและทำผลงานให้เข้าตาโค้ชมากที่สุดจะได้มีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันแข่งขันครับแต่ผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับชาราลัมบูสได้โอกาสลงเล่นกับบุรีรัมย์แค่2เกมในเลกแรกครับคิดเป็นแค่26นาทีเท่านั้นเองเขาหมดเวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่งดูเพื่อนเล่นอยู่บนม้านั่งสำรองครับทั้งที่บุรีรัมย์มีโปรแกรมต้องลงเล่นถึง5รายการครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับสำหรับนักเตะที่มีศักยภาพที่สามารถพัฒนาได้แบบเขาไม่ใช่ว่าชาราลัมบูสไม่เก่งนะครับแต่เขาโชคร้ายมากกว่าที่เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพราะบุรีรัมย์มีแบ็กซ้ายระดับหัวกะทิอยู่ในทีมถึง3คนนะครับก็เริ่มจากธีราทรบุญมาทันที่ไม่จำเป็นต้องบรรยายสรรพคุณมากมายนะครับว่ายอดเยี่ยมขนาดไหนถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้เขาจะถูกจับไปยืนประจำการในตำแหน่งมิดฟิลด์เป็นส่วนใหญ่แต่เกมที่ออสมาลอสต้องการปรับแท็กติกเน้นการโจมตีจากการเปิดบอลริมเส้นเนี่ยธีราทรก็จะเป็นตัวเลือกแรกของเขาเสมอนะครับคนต่อมาก็ยังมีศศลักษณ์ไหประโคนนะครับที่ยกระดับการเล่นของตัวเองขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีชื่อกลับไปติดทีมชาติอีกครั้งและได้รับความไว้วางใจจากออสมาลอสในเกมไหนที่ธีราทรไปยืนเป็นกองกลางศศลักษณ์นี่แหละครับก็เป็นตัวเลือกแรกที่จะลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วไหนจะมีเจฟเฟอร์สันทาบินัสแบ็กซ้ายทีมชาติฟิลิปปินส์ที่ผ่านประสบการณ์ลงเล่นในเจลีกมาหลายปีแล้วนะครับคลาสฟุตบอลของเขาเหนือกว่านักเตะเกรดไทยลีกและเป็นนักเตะที่มีความแข็งแกร่งวิ่งสุดลงสุดตลอด90นาทีเลยครับ นี่คือเหตุผลที่ชาราลัมบูสไม่ประสบความสำเร็จกับบุรีรัมย์ครับพูดกันแบบนี้ได้เลยนะครับเขาโชคร้ายที่มี 3 แข้งแบ็กซ้ายระดับท็อปของลีกยืนขวางทางอยู่ข้างหน้าครับดังนั้นหากยังฝืนอยู่กับบุรีรัมย์ต่อไปเขาก็คงทำได้แค่นั่งดูเพื่อนเล่นไม่มีโอกาสลงสนามสถานการณ์ของเขาน่าจะมีแต่ทรงกับทรุดและจะส่งผลต่อการพัฒนาในสนามของเขาด้วยนะครับและทางที่ดีที่สุดนะครับคือการย้ายออกไปหาโอกาสลงเล่นครับซึ่งชาราลัมบูสก็เข้าไปคุยกับบุรีรัมย์แบบเปิดอกเลยครับก่อนจะตกลงยุติสัญญาด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายหลังจากนั้นเขาก็มาชูเสื้อเปิดตัวกับอุทัยธานี FC ด้วยสัญญาถาวรอย่างที่เห็นเลยนะครับ สำหรับชาราลัมบูสคงไม่มีที่ไหนจะเรียกความมั่นใจของเขากลับมาได้ดีไปกว่าอุทัยธานีครับที่เคยอยู่มาด้วยกัน1ปีแล้วนะครับเพราะเขาแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรทั้งสิ้นนักเตะในทีมก็รู้จักกันอยู่แล้วสภาพแวดล้อมของทีมก็คุ้นเคยกันดีครับอาจจะมีแค่เรื่องแท็กติกของโค้ชใหม่อย่างมิลอช ยอกซิตที่ต้องปรับจูนกันใหม่เท่านั้นเองนะครับแต่ก็ใช่ว่าชาราลัมบูสจะเข้ามาเป็นตัวจริงโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าอุทัยธานีก็มีทิตาธรอักษรศรีและวัฒนากรสวัสดิ์ละครในตำแหน่งแบ็กซ้ายอยู่แล้วครับโดยเฉพาะในรายของทิตาธรที่กำลังเล่นได้ดีนะครับจนมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดลุยศึกอาเซียนคัพ 2024 ครับซึ่งชาราลัมบูสจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้โค้ชมิลอสเห็นนะครับหากอยากได้โอกาสลงสนามซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าเขาจะเรียกฟอร์มเก่งเหมือนในฤดูกาลที่แล้วกลับมาได้หรือไม่นะครับพอพูดถึงอุทัยธานี FC แล้วเนี่ยจะไม่พูดถึงคนนี้ก็ไม่ได้นะครับนั่นก็คือเบนจามินเดวิสที่เพิ่งเปิดตัวได้อย่างอลังการกับทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 ด้วยการทำ2ประตูในเกมถล่มติมอร์เลสเต้ไป 10-0 นะครับแต่เขาดันโชคร้ายได้รับบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกมาในเกมนั้นครับล่าสุดผลตรวจของเบนจามินออกมาแล้วนะครับต้องใช้เวลาพักฟื้นอย่างน้อย2สัปดาห์นั่นหมายความว่าเขาจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมกับมาเลเซียและสิงคโปร์แน่นอนแล้วนะครับส่วนเกมกับกัมพูชายังต้องลุ้นหนักนะครับว่าจะสามารถเรียกความฟิตกลับมาทันหรือไม่ซึ่งหากไม่ทันจริงๆเนี่ยเชื่อว่ามาซาทาดะ อิชิอิคงไม่เสี่ยงใช้งานเขาในรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับอาจจะถึงรอบรองชนะเลิศหรือรอบชิงชนะเลิศเลยกรณีทีมชาติไทยผ่านเข้าไปถึงจุดนั้นนะครับทีนี้มาพูดถึงอนาคตของเบนจามินเดวิสกับอุทัยธานี FC กันบ้างนะครับด้วยสัญญาที่เขามีอยู่ณตอนนี้นะครับจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ครับหรือว่าในวันที่ 30 มิถุนายน 2025 ครับนั่นหมายความว่าเขาจะสามารถเจรจากับสโมสรอื่นได้อย่างอิสระหากเข้าสู่วันที่ 1 มกราคมตามกฎบอสแมนนะครับแน่นอนว่าฝั่งอุทัยธานีต้องการเก็บเบนจามินเดวิสใช้งานต่อไปแน่นอนครับและคงจะยื่นสัญญาใหม่ให้กับนักเตะพิจารณาแน่ๆหากดูจากฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของเขาในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นผลงานที่พีคที่สุดของเขาแล้วนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในเมืองไทยหลังจากล้มเหลวกับการท่าเรือ FC และไปแจ้งเกิดกับชลบุรี FC ไม่ได้นะครับแต่ผมก็เชื่อเหมือนกันนะครับว่าเบนเดวิสคงไม่ได้รับข้อเสนอจากแค่อุทัยธานีครับคงมีข้อเสนออีกหลายสโมสรที่ถูกยื่นเข้ามาให้เขาพิจารณานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์สถานการณ์ทีมใหญ่ในไทยอย่างบุรีรัมย์ BU เมืองทองและ BG คงยากที่เบนเดวิสจะย้ายไปร่วมทีมเหล่านั้นนะครับ อย่างในรายของบุรีรัมย์เองก็มีผู้เล่นตำแหน่งตัวรุกเต็มทีมอยู่แล้วครับ แต่ละคนก็ดีกรีไม่ธรรมดาทั้งนั้น โดยเฉพาะตำแหน่งจอมทัพอย่างลูคัสคริสปิมที่การันตีตัวจริงทุกเกมครับ หันมาดูแบงค็อกยูไนเต็ดกันบ้าง พวกเขาก็ไม่ได้ขาดผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุก เพราะมี 2 แข้งต่างชาติอย่างบาเซลจราดีและมามุดเอดเป็น key man ครับ ไหนจะ backup อย่างรุ่งรัตน์กับชยาวัฒน์นะครับ เมืองทองเองยิ่งแล้วใหญ่นะครับ เพราะตอนนี้ทีมของพวกเขากำลังลงตัวมากๆ แข้งสายเลือดใหม่อย่างคณะคำยกกับปุรเชษฐ์ทอดสนิทกำลังเล่นด้วยความมั่นใจ จึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องเสริมเบนเดวิสเข้ามานะครับ เช่นเดียวกับ BG ที่มีชนาธิปสงกระสินเป็นกองกลางตัวรุกเบอร์หนึ่งของทีมอยู่แล้ว และแข้งต่างชาติระดับคุณภาพอีกมากมายที่เป็นตัวเลือกนะครับ เพราะงั้นผมเลยเชื่อว่าตัวของเบนจามินเดวิสก็คงต้องคิดนะครับว่าถ้าย้ายทีมครั้งต่อไป คงอยากย้ายไปเล่นกับทีมระดับท็อปของลีก เพราะมีโอกาสได้ยกระดับการเล่นของตัวเองมากกว่า โดยเฉพาะการได้ลงเล่นในถ้วยสโมสรเอเชีย ซึ่งจะส่งผลดีต่อเส้นทางของเขาในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทีมใหญ่ในไทยลีกยังไม่มีแนวโน้มที่จะเสริมเบนเดวิสในตลาดรอบนี้ เราก็เลยมองว่าเบนเดวิสมีโอกาสที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอุทัยธานี FC นะครับ เพราะเขากำลังทำผลงานได้ดีกับทีม ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้แล้ว จนสามารถก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยอีกครั้งครับ มันจึงไม่มีเหตุผลที่เขาต้องย้ายออกจากสโมสรครับ ถ้ายังไม่มีข้อเสนอจากทีมใหญ่เข้ามาจริงๆนะครับ สู้ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาฝีเท้าต่อไปเรื่อยๆกับอุทัยธานีไปก่อน ได้สั่งสมประสบการณ์กับทีมชาติชุดใหญ่ แล้วรอโอกาสย้ายไปเล่นกับทีมใหญ่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมดีกว่าครับ อาจจะ 2-3 ปีข้างหน้าก็ได้ มันยังไม่สายเลยครับ เพราะตอนนี้เบนเพิ่งมีอายุแค่ 24 ปีเท่านั้น หากให้วิเคราะห์อนาคตของเบนเดวิสตอนนี้ โอกาสที่เขาจะต่อสัญญากับอุทัยธานี มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของขอนแก่นยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ หลังจากสถานการณ์ในไทยลีกของพวกเขาย่ำแย่แบบน่าใจหายเลยครับในปีนี้ และถึงแม้ว่าจะใช้บริการเซอร์ยานเทรโลวิชเข้ามากู้สถานการณ์ แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นครับ จนล่าสุดทีมตัดสินใจดึงตัวโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้ อดีตกุนซือของทีมกลับมาร่วมงานอีกครั้งครับ โดยที่เทรโลวิชนั้นจะขยับขึ้นไปเป็นประธานเทคนิคของทีม แต่ทั้งสองคนจะยังทำงานร่วมกันเพื่อพาทีมกู้วิกฤตในลีกนะครับ ซึ่งโค้ชบอสเองจริงๆแล้วเจ้าตัวเป็นคนอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นครับ แล้วก็วนเวียนอยู่กับทีมอยู่แล้ว ทั้งการเป็นที่ปรึกษาทีมในปี 2018 ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นกุนซือในปี 2019 ซึ่งที่ขอนแก่นยูไนเต็ดถือว่าเป็นสโมสรแรกที่เจ้าตัวก้าวมาทำหน้าที่เฮดโค้ชอย่างเต็มตัวนะครับ และคุมทีมจนพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก 4 ได้สำเร็จ ก่อนจะถอยมาเป็นผู้ช่วยโค้ชและกลับมาเป็นเฮดโค้ชอีกครั้งในซีซั่น 2020 ถึง 2021 ช่วงที่คุมทีมลุยศึกเพลย์ออฟเลื่อนชั้น ก่อนจะเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดในหนนั้น และพาทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก ก่อนจะกลับมาคุมทีมในช่วงเลก 2 ของฤดูกาล 2022 ถึง 2023 และพาทีมรอดพ้นการตกชั้นได้สำเร็จ ก่อนจะกลับมาเป็นกุนซือทัพจงอางผยองอีกครั้งเป็นรอบที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆโค้ชบอสเองก็ถือว่าเป็นคนในทีมอยู่แล้วครับ และด้วยประสบการณ์ที่เคยพาทีมรอดตกชั้น ก็น่าจะเป็นงานที่ผมเชื่อว่าโค้ชบอสจะต้องทำให้ได้ครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ด้วยสถานการณ์ของทีมที่มีแต้มไม่ได้เยอะเหมือนกับหนก่อนๆ แน่นอนว่าก็เป็นสิ่งที่ท้าทายว่าโค้ชบอสจะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับทัพจงอางผยองได้หรือไม่นะครับ และแน่นอนนะครับว่าสิ่งแรกที่โค้ชบอสต้องทำก็คือการเรียกสไตล์ของขอนแก่นกลับมาครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาพวกเขาดูจะเล่นเกมรับแล้วโต้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ธรรมชาติของพวกเขาเท่าไหร่ และทำให้ผลงานในช่วงเลกแรกเนี่ยทำได้เพียงแค่ 6 ลูกเท่านั้นนะครับ ซึ่งโค้ชบอสเองก็ต้องการที่จะเรียกสไตล์เกมสู้แบบที่พวกเขาเป็นกลับมาให้ได้ ซึ่งก็ต้องฝากแฟนบอลเข้ามาช่วยให้กำลังใจทีมกันอีกสักตั้งนะครับ เพราะรอบนี้ต้องยอมรับว่าโปรแกรมในเลก 2 ของพวกเขาต้องออกไปเยือนเยอะถึง 9 เกม และเกมในบ้านที่เหลือ 6 เกมในเลกที่ 2 นับว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยนะครับขณะเดียวกันฝ่ายบริหารของทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงครับ ซึ่งอย่างที่ทราบกันว่าบิ๊กต้อมนะครับวัฒนาช่างเหลาเพิ่งจะได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเจ้าตัวจะต้องไปทำงานด้านการเมืองอย่างเต็มตัวนะครับ ซึ่งตัวบิ๊กต้อมเองก็ส่งไม้ต่อการบริหารทีมให้กับน้องชายอย่างพิทักษ์ชนช่างเหลาผู้จัดการทีมขึ้นมาดูแลทีมนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้เองขอนแก่นยูไนเต็ดก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะทีมงานสตาฟโค้ชที่มีเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลอยู่พอสมควร ซึ่งเมื่อวานนี้เอง 2 ผู้ช่วยโค้ชอย่างโค้ชแดม เอกลักษณ์ทองอ่ำประธานเทคนิคสโมสร และโค้ชเกิลรัฐทีเอื้อธนไพศาลก็ตัดสินใจแยกทางกับทีมเป็นที่เรียบร้อยครับ รวมถึงนักเตะ 4 รายที่มีการแยกทางกับทีมอย่างสัมพันธ์เกษี ธนวัฒน์เอื้อธนไพศาล สารัตน์โพสี และธรรมยุทธ์ต้นคำแล้วนะครับ คือเรื่องนี้ต้องเข้าใจว่ามันเป็นวิถีฟุตบอลนะครับ คือทั้ง 4 คนไม่อยู่ในแผนของบอร์ดใหม่และโค้ชใหม่จริงๆ ทั้งที่บางคนเลกแรกยังเป็นตัวหลักอยู่เลย แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องเดินหาเส้นทางใหม่ของตัวเอง ไม่มีอะไรการันตีแน่นอนนะครับ นี่คือความจริงของโลกฟุตบอลโดยเฉพาะฟุตบอลไทยลีกครับ มันโหดร้ายนะครับ แต่นี่คือสัจธรรมแล้วครับ ขณะที่ขาเข้าฝั่งของขอนแก่นเองก็ยังได้ชุนยะสุกานุมะกองหลังชาวญี่ปุ่นนะครับที่เคยร่วมงานกับทีมเมื่อเลกที่ 2 ของซีซั่นก่อนเข้ามาร่วมทีม และนพพลพลคำกองกลางตัวรับที่เพิ่งจะแยกทางกับพีทีประจวบเข้ามาเสริมทีมแล้ว แน่นอนว่าการเปิดตลาดเลก 2 ด้วยการเสริมเกมรับนี่ก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ เพราะต้องยอมรับว่าในเลกแรกทีมเสียไปถึง 25 ประตู ซึ่งเรื่องของเกมรับก็ดูจะเป็นปัญหา โดยเฉพาะกับการเล่นในบ้านของพวกเขานะครับที่เสียประตูในบ้านแทบจะทุกเกมเลย ซึ่งการได้ชุนยะที่คุ้นเคยกับทีม และเคยเล่นให้กับทีม รวมถึงนพพลที่เซนบอลในแง่ของเกมรับยังมีประโยชน์ ก็น่าจะเป็นการเริ่มต้นแก้ปัญหาได้ดีสำหรับขอนแก่นในเวลานี้นะครับ แต่แน่นอนครับว่าพอขอนแก่น ออกข่าวเซ็นนพพลมาก็มีกระแสจากแฟนบอลเหมือนกันครับว่าเจ้าตัวจะคุมเรื่องระเบียบวินัยได้ไหมซึ่งเรื่องนี้จากที่คุยๆกันทีมก็พยายามที่จะให้โอกาสเขานะครับเพราะด้วยจุดเด่นที่เป็นผู้เล่นที่ทีมต้องการซึ่งน่าจะขึ้นอยู่กับตัวของนพพลเองแหละครับว่าโอกาสครั้งที่3บนเวทีไทยลีกเขาจะปรับปรุงเป็นคนใหม่และช่วยขอนแก่นยูไนเต็ดรอดพ้นการตกชั้นได้หรือไม่ตรงนี้ก็ต้องมาตามดูกันต่อไปนะครับวันนี้มาส่งท้ายกันที่เรื่องของสุโขทัย FC นะครับอีกหนึ่งทีมที่โชว์ฟอร์มแรงครับในไทยลีกก็คว้าตัวธรรมยุทธ์รักบุญครับปีกตัวเก่งจากพัทลุง FC ทีมในไทยลีก 3 โซนภาคใต้เข้ามาร่วมทีมแล้วนะครับสำหรับเจ้าบีดถือเป็นผู้เล่นที่โตมากับอะคาเดมี่ของ BG ปทุมยูไนเต็ดก่อนจะได้โอกาสลงเล่นในระดับอาชีพในปี 2015 กับทีมน้องของ BGPU ในเวลานั้นอย่างรังสิต FC ครับก่อนที่จะไปเล่นกับ BGC FC ในปี 2018 กระทั่งซีซั่น 2020-2021 เขาก็ย้ายไปอยู่กับราชประชาครับในช่วงที่เป็นพันธมิตรกับ BG ปทุมพร้อมกับเป็นขุมกำลังในการพาทัพตราชดาเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 2 ได้สำเร็จก่อนจะมีโอกาสกลับมาเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของ BG ปทุมในเลกที่ 2 ของซีซั่น 2021-2022 ก่อนจะหมดสัญญาและย้ายไปเล่นให้กับพัทลุง FC เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งที่พัทลุงเองครับเขาโชว์ฟอร์มเป็นกำลังหลักของทีมอย่างต่อเนื่องครับซีซั่นที่แล้วเขาลงสนามไป 23 เกมยิงไป 7 ประตูพาทีมจบรองแชมป์โซนภาคใต้รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยไทยลีก 3 อย่าง BGC เมืองไทยประกันภัยคัพด้วยนะครับขณะที่ซีซั่นนี้เขาลงสนามไป 6 เกมยิงไปแล้ว 1 ประตูครับซึ่งตัวของธรรมยุทธ์เองก็มีจุดเด่นในฐานะปีกที่มีความเร็วกล้าเลี้ยงกินตัวและไปกับบอลได้ดีรวมถึงประเภทชอบหาพื้นที่และสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ซึ่งการได้ตัวมาเล่นที่สุโขทัยก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์และทดแทนการขาดหายไปของจักรพงศ์ผลมาศปีกตัวเก่งของทีมที่ชัดเจนว่าจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในเลกที่ 2 อย่างแน่นอนแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็มีภาพที่เขาร่วมเดินทางไปเล่นให้กับทีมฟุตบอลเดินสายทีมหนึ่งด้วยแต่สิ่งที่ต้องจับตาต่อไปครับคือเรื่องของประสบการณ์ในการเล่นไทยลีกของเจ้าตัวที่อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวมากพอสมควรเพราะย้อนไปสมัยที่เล่นให้กับ BG ปทุมเขาก็ลงเล่นเพียงแค่เกมเดียวนะครับในฐานะตัวสำรองแล้วก็น่าจะเป็นความท้าทายของเขาในถิ่นทะเลหลวงว่าจะทำได้ดีกว่าเดิมหรือไม่นะครับแต่การย้ายมาเล่นของเจ้าบีดก็แน่นอนครับว่าจะได้กลับมาร่วมงานกับโค้ชโดนัทอัธพรชลิตาพรครับที่เคยร่วมงานกันเมื่อครั้งอยู่ใต้ชายคา BG ปทุมครับรวมถึงราชประชาด้วยซึ่งก็น่าจะช่วยในเรื่องของการปรับตัวและเข้าใจแท็กติกการเล่นของโค้ชโดนัทอย่างแน่นอนโดยที่เวลานี้สุโขทัยก็เดินหน้าเตรียมทีมสู้ศึกสำหรับเลก 2ครับโดยกลับมาซ้อมอย่างเป็นทางการเมื่อเย็นเมื่อวานนี้เองครับก็ต้องมาติดตามกันว่าเจ้าบีดจะทำได้ดีแค่ไหนในฐานะความหวังกราบขวาคนใหม่ของค้างคาวไฟครับ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของคิดไซโค้งในวันนี้นะครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซโค้งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ